สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ Oh my gosh ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเรามากันดึกแต่รอบนี้หนีไม่พ้นสายตาของแอดนะจ๊ะที่จับไว้ทันเป็นที่เรียบร้อยสักทีทุกคน เพราะว่าน้องลิซ่าของเราอัพภาพใน ไอ จี ตอนนี้แบบรัวๆอีกแล้ว ช่วงนี้นี่อัพทุกวัน เวลาประมาณห้าทุ่มหกทุ่มอะไรประมาณนี้ทุกคนเที่ยงคืนนั่นแหละ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในรอบนี้มากับชุดราตรียาวสวยงามอลังการกันนะจ๊ะ ต้องบอกมาด้วยทรงผมง่ายๆสบายๆนั่นแหละ แต่ก็ วิวทิวทัศน์สวยงามจริงทุกคนแล้วน้องลิซ่าก็มาปักหมุดเองเลยว่า ตอนนี้นะคะไม่ต้องเดาว่าหนูอยู่ไหนเพราะหนูอยู่ที่อิตาลีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงหนู หนูไปเที่ยวกับครอบครัว F อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ เพราะอย่างที่คลิปก่อนหน้านี้นั้นคือคือก่อนหน้านี้อีกประมาณกี่คลิปก็ไม่รู้จำไม่ได้นะจ๊ะเพราะตอนนี้แอดทำคลิปเยอะมากเลยวันนี้ น้องลิซ่าเคลื่อนไหวบ่อยนะจ๊ะก็มีภาพไปคู่กับคุณพี่เจรดินกันแล้วใช่ไหมรอบนี้เนี่ยน้องลิซ่าไปถ่ายในมุมมุมหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นมุมเดียวกับใครบางคนนะพี่สิตาของเรานั่นเองจ้าซึ่งต้องบอกว่าน่าจะเป็นคนถ่ายรูปให้น้องลิซ่าในรอบนี้ในบางมุมนะส่วนบางมุมอาจจะเป็นคนอื่นถ่ายให้ก็ได้เพราะมีคนเขาแซวว่าภาพเบอร์เบอร์บางภาพเนี่ยรู้สึกว่าจะหวานไปหรือเปล่าจ้าดูอินโน inner น้องลิซ่าน่าจะมีความสุขมากกับการพักผ่อนในครั้งนี้เพราะดูเหมือนว่าทางครอบครัวของ พี เอฟ ของเรานะจ๊ะก็น่าจะต้อนรับน้องลิซ่าของเราเป็นอย่างดีเลยนั่นเองจ้าน่าจะแบบอบอุ่นกันมากๆเพราะจริงๆแล้วก็มีการแบบเจอกันบ่อยอยู่แล้วในระหว่างทางก่อนจะมาถึงทุกวันนี้เนาะโดยสิ่งที่เตะตาที่สุดของแอดนะจ๊ะในรอบนี้ก็คือเอวน้องลิซ่าของเรา เอล เอส นะจ๊ะที่ oh my gosh ลูกปกติเนี่ยแฟนๆก็หวั่นไหวกับหุ่นของน้องลิซ่าของเรากันอยู่แล้วมารอบนี้ก็หูเอวสูงมากสูงไปถึงข้างบนจ้ะทำให้ใจของเรานั้นวิวไปมากกว่าเดิมเหมือนเรากำลังยืนอยู่แบบริมภูเขาแบบเอาพระเจ้าฉันจะตกลงไปเมื่อไหร่แต่ตกลงไปนานแล้วตกหลุมรักไงจ๊ะนี่ <laughs> มุกผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้มุกสามบาทห้าบาทของแอดนะทุกคนพอเอาแค่พัดเนี่ยแอดก็สู้ไม่ได้แล้วจ้าพัดนี่หลักแสนนะทุกคน <laughs> รอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกอ่ะถือกระเป๋าหลุยส์วิตตองกันอยู่ดีนะจ๊ะก็น่าจะเป็นการมาขายของทางอ้อมบวกกับการอัปเดตว่าตอนนี้หนูเที่ยวอยู่นะคะทุกคนหนูขอพักผ่อนบ้างนะคะหนูปั๊มงานเยอะมากช่วงนี้นะคะไม่ไหวแล้วเต้นแบบทั้งร้องทั้งสับทุกอย่างเดินทางบินไปนู่นบินไปนี่นะก็อ่ะไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างตามภาษา Celebrity Girl นะจ๊ะเอออ่ะก็มาหวีกันตอนนี้ละทุกคนมันดึกแล้วแอดก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเอาความสวยมาฝากกันนะจ๊ะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้เห็นก็อย่าลืมแวะเข้าไปใน ไอ จี ส่วนตัวของนอริซ่าแล้วก็ไปกดไลค์คอมเมนต์หัวใจกันเยอะๆนะจ๊ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ชาวเน็ตเขาก็ออกมาสังเกตสังกากันเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่นอริซ่าของเราเลือกใช้ในอัลบั้มนี้นะจ๊ะอัลบั้มแรกก็คือน่าจะเป็นรูปดาวที่จริงๆแล้วเนี่ยลายเซ็นของนอริซ่าของเราก็มีรูปดาวแล้วก็หลายๆโมเมนต์นอริซ่าของเราก็มีความเกี่ยวพันกับรูปดาวก็น่าจะเป็นการแบบเหมือนเดบิวต์ตัวเองตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าหนูชอบรูปดาวแล้ววันหนึ่งนอริซ่าก็เลยได้กลายเป็น rock star ก็กลายเป็นดาวค้างฟ้าในทุกวันนี้นะจ๊ะต้องบอกว่าปังปุริเย่จริงๆแม่สาวของเรานี่แหละก็คลิปนี้แอดก็จะมาพูดคุยกันประมาณนี้ทุกคนไม่มีอะไรมากมาหวีดลูกสาวเราล้วนๆเลยนะจ๊ะก็หวังว่าใครที่ยังไม่นอนเนี่ยก็จะมาร่วมหวีดร่วมดีใจกับแอดคอมเมนต์พูดคุยหวีดร่วมกันหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวจะเหงานิดนึงสำหรับวันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะเรามาราตรีสวัสดิ์กันดีกว่านะจ๊ะ bye bye เด้ออุ้ยอิตาลีหวานมากน้ำตาลน้ำผึ้งก็สู้ไม่ได้เนาะ ไปกันแล้วจ้า